พูดถึงงานแสดงสำคัญของ CU Band คอนเสิร์ตปฐมนิเทศเนี่ย จะเป็นอะไรที่สำคัญมากในยุคผมลงมาจนถึง หลังผมไปเป็นสักสิบปี ซึ่ง CU Band ก็จะได้โอกาสแสดงให้น้องนิสิตใหม่ ทุกคนได้เห็นถึงศักยภาพของ CU Band ได้อย่างเต็มที่หัวหน้าวงเอนนี่นะครับมาปรึกษาผมแล้วก็อาจารย์จ๋า ว่าเฮ้ยเอาไงดี ก็เลยเป็นคอนเสิร์ต Voice of Angels ขึ้นมาตั้งชื่อกันขึ้นมาเพื่อ Angels เนี่ยหมายถึงสมาชิกใหม่ ก็คือเปิดโอกาสให้สมาชิกใหม่ได้ออกงานโชว์จริงจังเป็นครั้งแรก
คอนเสิร์ตแจ๊สคอนผมทำ Voice of Angel ครั้งที่สามแล้วก่อนหน้านั้น คอนเสิร์ตแจ๊สเกิดขึ้นครั้งแรกของ CU Band ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วมันจะต้องมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งที่รวบรวมฝีมือของ สมาชิกทุกคนนะครับ
สมาชิก รวมถึงเชิญพี่ๆเก่าๆมาร่วมด้วย
ใช่เชิญพี่ๆเก่าๆร่วมด้วย
หลังจากนั้นมันก็พัฒนาต่อไป เป็นการเล่นในหลายๆรูปแบบ แล้วก็ออกมาเป็นคอนเสิร์ตประจำปี ของ CU Band
สิ่งหนึ่งที่เป็น ที่ยกระดับมาตรฐาน CU Band ก็คือ arrangement ที่มาจากพี่ๆ arrangement ที่อาจารย์จ๋าสั่งโน้ตฝรั่งให้เราได้รับโอกาสที่จะได้เล่นดนตรี ของ การเรียบเรียงดนตรีที่ดี มันทำให้ CU Band ได้ยกระดับความความเป็นอินเตอร์เทียบเท่ากับ บิ๊กแบนด์ต่างต่างประเทศได้
ต้องบอกว่าอาจารย์พลเนี่ยเป็นหนึ่งในชีวิตผมนะครับสำหรับผมสำหรับอาจารย์คือ คือไอดอล ในการใช้ชีวิตนะครับความนิ่งของท่านความ มีวิสัยทัศน์ของท่าน และความเอาจริงเอาจัง ในการทำงานของท่านทำให้ผมรู้สึกว่านั่นคือไอดอลคนหนึ่งในชีวิตผมครับ CU Band เคยไปเล่นต่างประเทศ ที่เป็น Official จริงๆก็คือสามประเทศครับจริงๆทั้งสามครั้งผมผมเป็น Music Director คู่กับอาจารย์จ๋านะครับครั้งแรกไปเล่นที่อเมริกาช่วงนั้นเราไปกันสิบวันมั้งครับถ้าจำไม่ผิดก็เหนื่อยกันมากครับก็เหนื่อยกันมากอันนั้นเป็นประสบการณ์ที่ น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับอาจจะมีคนมาดูตอนแรกก็ไม่มีคนมีคนมาดูนิดเดียวแต่พอเราเล่นกันกระหึ่มปุ๊บก็มาดูกันเต็มครั้งที่สองก็ประมาณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนไปเล่นที่จีนนั่นก็คือในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครองราชย์ครบ หกสิบ ปีไป เล่นที่เซียเหมิน กับที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวหลังจากนั้นหนึ่งปีเราไปเล่นที่พนมเปญแต่ไปต่อที่เสียมเรียบในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พูดถึง ศิษย์เก่าเราใช้ชื่อคำว่าศิษย์เก่า CU Band แล้วกันครับเพราะยังมีอีกหลายๆคนที่ ที่เติบโตโดยใช้วิชาจาก CU Band ไปเป็นหลัก CU Band มันไม่ใช่แค่เรื่องของดนตรีร้องเพลง ไม่ใช่เรื่องของ entertain อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของ การอยู่ด้วยกัน การทำงาน การ organize วางแผน
ถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีนะไม่เอาวิชาชีพอื่นเนี่ย คำว่า CU Band ก็จะ พูดได้ว่า CU Band มาก่อนหลายสถาบันที่เปิดการเรียนการสอนดนตรีด้วยซ้ำซึ่งน้องๆ band ที่จบไปก็ ก็เจอรุ่นพี่ band ที่ทำงานอยู่ตามที่ต่างๆซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นข้อได้เปรียบที่สถาบันอื่นอาจจะไม่มี
ในช่วง ยี่สิบ ปีนี้ก็มีคนที่ ได้พยายามสร้างงานทางด้านดนตรีของ CU Band ในหลายๆรูปแบบ สมาชิกปัจจุบันที่ รับอาสาเข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานชมรมหัวหน้าวง หัวหน้านักร้องกรรมการบริกรรมการบริหารชมรมในตำแหน่งต่างๆ ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ กิจกรรมมันดำเนินไปได้อย่างดีที่สุดในสมัยที่ท่านอาจารย์พิรมกมลรัตนกุลเป็นอธิการบดีเราก็มีโอกาสที่ได้ห้องที่เป็นห้องซ้อมที่ทำการของ CU Band ที่อาคารจามจุรีเก้าเรามารวมอยู่กับชมรมดนตรีไทยชมรมนักร้องประสานเสียงวงซิมโฟนีของมหาวิทยาลัยแล้วก็ CU Band ที่เราเรียกตรงนี้ว่าจัตุรัสดนตรีจามจุรีเก้า มหาวิทยาลัยได้สร้างห้องที่สมบูรณ์ที่ให้เราสามารถใช้เป็นที่ฝึกซ้อมใช้เป็นที่ทำการและเราก็ได้อยู่กับเพื่อนๆที่ทำกิจกรรมทางด้านดนตรีด้วยกันจริงๆจะนับได้ว่าเป็นที่แรกที่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกิจกรรมนี้โดยตรง ช่วงหลังช่วงนี้ มีกิจกรรมสำคัญที่เราได้มีโอกาส และมีความภาคภูมิใจ ที่ได้เข้าไปร่วมพระราชพิธีพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน์เราได้มีโอกาสไปแสดง ในวันที่ถวายพระเพลิงงานพระเมรุที่ท้องสนามหลวง เนื่องจาก CU Band ก็เคยได้ไปแสดงถวายเมื่อครั้งเจ้าฟ้าเพชรรัตน์มีพระชนชีพอยู่ ที่วังรื่นฤดีอยู่เป็นประจำ งานสำคัญอีกงานหนึ่งที่ เราก็ไม่ค่อยอยากที่จะให้งานนั้นเกิดขึ้น แต่เราก็ได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ คือการที่ได้รับให้ ไปแสดง ใน พระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่สนามหลวง ซึ่งนับเป็นวงดนตรีของ มหาวิทยาลัยวงเดียวที่ได้ ไปแสดงณตรงนั้น ด้วยความเป็น จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยความสัมพันธ์ ด้วย กิจกรรม ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาทรงดนตรีที่จุฬา เป็นแห่งแรก และเสด็จมา เกือบทุกปี ตลอดระยะเวลา สิบหก ปี ด้วยความเป็นวงดนตรี CU Band ที่ได้รับการยอมรับ ในวงการดนตรี ทำให้เราได้มีโอกาสสำคัญอันนั้น ในการที่ ไปบรรเลงถวายเป็นครั้งสุดท้ายในงาน ถวายพระเพลิงพระบรมศพ ที่ท้องสนามหลวง รูปแบบวงดนตรีในปัจจุบัน เรามีการพัฒนารูปแบบของนักร้อง มีความจริงจังของนักร้องมากขึ้น นักร้องไม่ใช่เดินมาถึงแล้วก็จะมาร้องเพลงเลย นักร้องทุกคนจะมีการเตรียมตัวมีการวอร์ม อย่างที่มีวิชาการ แล้วก็สามารถที่จะแสดงออกได้ทุกๆอย่างทั้งด้าน ความสามารถในการร้องเพลง ความสามารถในการที่จะเต้นจะแสดงละคร ทำให้ขีดความสามารถของวงสามารถเล่นเพลงได้หลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ วงดนตรีเองก็มีการปรับเอาเครื่องสายเข้ามาร่วมด้วย นักดนตรีกลุ่ม แซกโซโฟนก็มีขีดความสามารถที่จะเล่นเครื่องประเภท woodwind อื่นๆได้ โอกาสที่วงจะสามารถสร้างเสียงที่เป็นลักษณะ ออเคสตรา ก็เพิ่มเข้ามาในขีดความสามารถของวง ไม่ใช่ว่าสามารถทำได้เฉพาะ sound ที่เป็น sound ของบิ๊กแบนด์อย่างเดียว ทั้งหมดนี้ เป็นสิ่งที่ ต่อเนื่องมาจาก พี่ๆทุกรุ่น ที่ส่งต่อ ส่งผ่าน เจตนารมณ์ในการทำงาน ร่วมกันมา ทำให้นิสิตปัจจุบันที่เป็นนิสิตจากทุกคณะ ได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน ในชมรมนี้ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมุมมองกัน มาเปิดโลกทัศน์ มาเรียนรู้ว่า ผู้คนในวิชาชีพต่างๆมีแนวทางในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตอย่างไร แลกเปลี่ยน ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทำงานไปด้วยกัน ช่วยกันเสียสละ ใช้ดนตรีเป็นสื่อกลางในการที่ เข้ามาอยู่ร่วมกันแต่ทั้งหมดก็อยู่บนพื้นฐานของการสร้างงานดนตรีที่ได้มาตรฐาน และก็มาตรฐานของเราก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามอายุ ของวงดนตรี ที่มีมา หกสิบสี่ ปีจนถึงวันนี้
หลายสิบปีที่ได้รักกัน อีกหลายสิบปีจะยังรักเหมือนเคย จะยิ่งรักจะยิ่งรักมากกว่าเดิมทุกวันเลย จะขอรักเขาอย่างนี้รักไปอีกนาน จะยิ่งรักจะยิ่งรักมากกว่าเดิมทุกวันเลย จะรักให้เหมือนเคยและจะรักมากๆเลย รักที่สุดเลย รักที่สุดเลย รักที่สุดเลยคนนี้